สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูสารคดีหมูตอนกันนะครับ เออ ดูแก้มตุ้ยนุ้ยของเธอดิ โอ้โหแล้วนี่อ่านเรื่องอะไรอยู่อ่ะไหนเขาดูหน่อยดิ
ยุ่งละยุ่ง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 
โอ้โห ทำไมโหดจังอ่ะ หึ อ่านเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ เขาไม่ได้ฟังนานแล้วเหรอฝ้ายฝ้ายอ่านให้เขาฟังหน่อยดิ
อืม แหมสบายจริงๆเลยนะคะคุณชาย งั้นตั้งใจฟังดีๆนะ
ครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนแสนไกลโพ้น
เทพองค์หนึ่ง
เทพองค์หนึ่ง อืม ฟุก
อ๋อ
ไหนว่าจะตั้งใจฟังไง
โอเคโอเคยอมแล้ว
อืม เทพองค์หนึ่งได้ร้องไห้ให้กับการสูญเสียของภรรยาอันเป็นที่รัก น้ำตาของพระองค์ตกลงมาสู่สวนดอกไม้ของเจ้าชายเอเมีย โตเป็นกุหลาบขาวที่สวยที่สุดในสวน คืนหนึ่ง เจ้าชายพบว่า ดอกกุหลาบขาวนั้นกลายเป็นหญิงสาวที่มีความงดงาม ทั้งสองยังครองรักกันดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เทียเริ่มไม่สนใจเจ้าชายเอเมีย พฤติกรรมของกุหลาบขาวเปลี่ยนไปจนเจ้าชายเป็นกังวล วันหนึ่ง เจ้าชายแอบตามเทียไปยังที่ลับแห่งหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของเจ้าชายคือ ภาพของหญิงสาวผู้เป็นที่รักกำลังพูดคุยกับชายแปลกหน้าที่เขาไม่รู้จัก พร้อมทั้งยังมีสิ่งของยื่นให้กัน เจ้าชายเห็นดังนั้นก็หน้ามืดตามัว หลายต่อหลายครั้งที่เขาแอบตามนางไป แล้วพบชายปริศนาคนเดิม สุดท้ายความรักก็บดบังสติ เจ้าชายถือมีดไปเพื่อพร้อมจะปลิดชีวิตของหญิงสาว ผู้เคยให้สัตย์สาบานว่าจะรักตัวเองจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่แล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าร่างกายของเทียกำลังร่วงโรยเหมือนดอกไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉา เจ้าชายทิ้งมีดลงก่อนจะได้รับรู้ความจริง กุหลาบขาวของเขากำลังจะตายจากไปตามอายุขัยของดอกกุหลาบ และชายแปลกหน้าคนนั้นก็คือหมอวิเศษที่คอยส่งยาให้เธอ เจ้าชายเสียใจเป็นอย่างมากที่ตัวเองเข้าใจผิด น้ำตาของเขาเริ่มหยดลงบนตัวของเทีย พลันสิ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น น้ำตาของเจ้าชายต่ออายุให้เทีย เจ้าชายเสียใจอย่างมากที่ตัวเองคิดน้อยไป จึงขอโทษหญิงสาว เทียยิ้มให้กับเจ้าชายผู้เป็นที่รัก ก่อนจะยกมือของเจ้าชายขึ้นกอบกุม ก่อนที่ทั้งสองจะกล่าวคำปฏิญาณรักพร้อมกันว่า
วันนี้วันแต่งงานของเรา เขามีความสุขมากๆเลยนะ <laughs> ฝ้ายรู้ตัวไหม วันนี้ฝ้ายสวยที่สุดในโลกเลย ต่อจากนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เหมือนในนิทานที่ฝ้ายชอบไง
ตกใจละสิที่ช่วงนี้อ่ะเขาไม่สนใจฟุกเลยแต่ความจริงแล้วอ่ะมันเป็นแผนของเขาเองแหละนี่ดูนี่นะ นี่ นี่เค้ก Happy Anniversary นะอยู่กับเราไปนานๆนะ
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ
เราจะรักกันตลอดไป
เราจะรักกันตลอดไป